การเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั้นอาจจะเร็ว แต่ข้อจำกัดคือการลงจอดแนวดิ่งไม่ได้ เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวจึงเป็นอีกทางเลือกของเหล่าบรรดามหาเศรษฐีจะขึ้นลงแนวดิ่งในที่แคบ ไม่ต้องใช้สนามบิน จะจอดบนดาดฟ้า บนชายหาด หรือพื้นที่ห่างไกลก็ได้ทั้งนั้น และนี่คือ 5 เฮลิคอปเตอร์พลเรือนที่ราคามหาโหดโคตรแพงที่สุดในโลก Bell 525 Relentless 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 559 ล้านบาท จากบริษัท Bell Helicopter สหรัฐอเมริกา เฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง โรเตอร์หลัก 5 ใบพัด รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 20 คน ลูกเรือ 2 คน ห้องโดยสารแบบ super medium หรูหรา สะดวกสบาย สามารถเลือกรูปแบบได้หลากหลาย เทคโนโลยี Fly by Wire ช่วยให้นักบินควบคุมได้ง่ายขึ้น ระบบนำร่องดิจิตอล กำหนดพิกัด และตรวจสอบสัญญาณดาวเทียม Garmin G5000H หน้าจอแสดงผลความละเอียดสูง และจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันแบบ MFD เครื่องยนต์จาก General Electric CT72F1 จำนวน 2 เครื่องยนต์ ให้กำลังรวมกัน 3,600 แรงม้า ความเร็วปกติ 287 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max Speed 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบิน 926 กิโลเมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 9.1 ตัน Airbus H175 Helicopter 17 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 634 ล้านบาท จากบริษัท Airbus รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 10 คน ในห้องโดยสารขนาดใหญ่ เพดานบินสูงถึง 4.5 กิโลเมตร รับน้ำหนักได้มากกว่า 7.8 ตัน มักใช้เครื่องบินลำนี้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ และภารกิจค้นหาและกู้ภัย เริ่มผลิตในปี 2014 และยังคงผลิตอยู่จนถึงปัจจุบัน ยาว 18 เมตร สูง 5.3 เมตร เครื่องยนต์ Pratt & Whitney Canada PT6C67E แบบเทอร์โบชาร์ป 2 เครื่องยนต์ ให้กำลัง 1,770 แรงม้า ความเร็วปกติ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max Speed 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบิน 1,200 กิโลเมตร Sikorsky S-92 27.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,033 ล้านบาท สร้างโดยบริษัท Sikorsky สหรัฐ มีโครงสร้างอลูมิเนียมที่สมบูรณ์ และมีใบพัดหลัก 4 ใบ เพื่อลดเสียงรบกวน และลดการสั่นสะเทือน รองรับผู้โดยสารได้ไม่เกิน 10 คน บนความหรูหรา จากการออกแบบตกแต่งที่มีให้เลือกหลากหลายแบบ ใช้โดย United States Marine Corporation เป็น Marine One ซึ่งถือครองโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ชื่อว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุดในโลก เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปจาก General Electric รุ่น CT78A จำนวน 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 2,500 แรงม้า เพดานบิน 4.5 กิโลเมตร มีชื่อเสียงในด้านการรับน้ำหนักได้มาก คือมากกว่า 12.8 ตัน พิสัยการบิน 950 กิโลเมตร ความเร็วปกติ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max Speed 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Leonardo AW101 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,044 ล้านบาท ถูกใช้อย่างกว้างขวาง โดยกองกำลังทหารทั่วโลก จากผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ชั้นนำ Agusta Westland ฮอ VIP ลำยักษ์ เข้าสู่ตลาดตั้งแต่ปี 1999 โดยห้องโดยสารที่ใหญ่สุดๆ รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 24 คน ด้วยพื้นที่คอกพิทกลางขนาดมหึมา โดยมีเครื่องยนต์หลักให้เลือกถึง 2 แบบ เครื่องตัวแรกจาก Rolls-Royce รุ่น Turbomeca RTM 322 กับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปจาก General Electric รุ่น CT7 ให้กำลังถึง 2,000 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 278 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบิน 3 กิโลเมตร พิสัยการบิน 925 กิโลเมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 15.6 ตัน Airbus H225 Super Puma 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,044 ล้านบาท จากบริษัท Airbus เฮลิคอปเตอร์ขนส่งผู้โดยสารระยะไกล ที่แพงที่สุดในโลก พัฒนาโดยยูโรคอปเตอร์บรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า 20 คน กับลูกเรืออีก 2 คน นิยมมากในหมู่ทีมค้นหา และทีมกู้ภัยทางทะเล ด้วยประสิทธิภาพในการบินที่ดี และความปลอดภัยสูง นักธุรกิจที่มั่งคั่ง เจ้าของบริษัทเชื้อเพลิงขนาดยักษ์ จึงชื่นชอบมาก ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง ลำตัวผนึกป้องกันเสียงรบกวน ไม่ว่าจะบินได้ช้ากว่าแบบอื่น แต่ด้วยขนาดห้องโดยสารที่ใหญ่โตอลังการ จึงเหมาะสมกับการบินไปชายฝั่งระยะไกล เครื่องยนต์เทอร์โบเมกามาคิล่า 2A จำนวน 2 เครื่องยนต์ ให้กำลัง 4,100 แรงม้า ความเร็วปกติ 276 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินประมาณ 6 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 324 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบิน 880 กิโลเมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 11 ตัน ในช่วงนานาสาระในเครื่องบินเจ็ตขับไล่ เก้าอี้ดีดตัวเมื่อยามเกิดเหตุฉุกเฉิน คงเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นปกติ แต่ในเฮลิคอปเตอร์ทหารล่ะ มันมีหรือเปล่า และถ้ามันมีจะดีดออกไปยังไง ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ ถ้าถามว่าเฮลิคอปเตอร์มีเก้าอี้ดีดตัวไหม ก็ตอบว่ามีเป็นบางรุ่นเท่านั้น เช่น Ka-50 และ Ka-52 Alligator ของกองทัพรัสเซีย ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เครื่องแรกของโลกที่มีที่นั่งดีดตัว พัฒนาโดยบริษัทอากาศยานคามอฟ ที่เข้าประจำการในกองทัพรัสเซีย ในปี 2011 เฮลิคอปเตอร์โจมตียานเกราะแบบใบพัดหลัก 2 ชั้น หมุนสวนทางกัน จึงไม่จำเป็นต้องมีใบพัดที่หาง ออกแบบให้มีที่นั่งดีดตัว 2 ที่นั่ง เมื่อนักบินเปิดใช้งาน โรเตอร์ใบพัด coaxial จะหยุดส่งกำลัง และมีตัวจุดระเบิดให้ใบพัดทั้งหมดหลุดออกก่อน จากนั้นจึงจุดระเบิดแท่งหัวขับดัน และพุ่งทะลุกระจกในห้องนักบิน และดึงนักบินออกมาภายนอก ร่มชูชีพจะติดอยู่กับนักบิน และจะกางออกโดยอัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ในเวลาต่อมา กองทัพสหรัฐมีการใช้แนวคิดที่คล้ายคลึงกันนี้ กับเฮลิคอปเตอร์อย่าง AH-1 Cobra อย่างไรก็ตาม กลไกนี้อาจก่อให้เกิดอันตรายกับอากาศยานที่อยู่ใกล้เคียง และกลไกในการดีดตัวนั้น ต้องรอจนกว่าใบพัดทั้งหมดจะกระเด็นออกไปจนพ้นทาง อาจใช้เวลาจนไม่ทันการ เพราะในบางกรณีถ้านักบินตัดสินใจดีดตัวช้า ก็อาจสายเกินไป เพราะบางครั้งเสี้ยววินาทีก็อาจสร้างความแตกต่าง ระหว่างความเป็นและความตายได้ ยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 6,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
お任せ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。หมดแล้ว